นะครับที่มีสิทธิ์ได้เดินพรมแดงในวันที่ สามสิบ สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับเมื่อท่านพร้อมแล้ว รับไมค์จาก เอ็ม ซี ได้เลยครับกดหัวใจต้อนรับด้วยครับเชิญครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เชิญครับ
ผมผมสุพัฒน์จันทรเสนาครับ จากสระบุรีครับผม อ่า ผมอยู่ที่ เก้าสิบเก้า หมู่หก ตำบลไผ่ต่ำ อำเภอหนองแค จังหวัด จังหวัดสระบุรีครับผม ได้ก้าวเข้ามา Top Up Tourist โดย upline พันตำรวจโทชนันทรคำเกต ท่านเป็น Emerald นะครับ และคุณนายศิริวัลคำเกต ท่านดำรงตำแหน่ง Ruby นะครับ ขณะนี้ผมก็อยู่ในตำแหน่ง supply ใช้เวลาในการทำงานอยู่ประมาณหนึ่งเดือนเต็มนะครับ ผม ผมเองเคยทำธุรกิจเต็นท์รถบรรทุกนะครับ และปัจจุบันนี้ก็ยังดำเนินกิจการอยู่ที่อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีนะครับ กมที่ แปดสิบสาม ชื่ออูดีดีนะครับ สามารถ search ดูใน Google ได้เลยนะครับ ขณะปัจจุบันทุกท่านก็ก็น่าจะ เห็นเหมือนเหมือนกันนะครับ ว่าสภาวะเศรษฐกิจ ไม่ค่อยดี และมีแนวโน้มว่าจะ แย่ต่อไปอีก ในขณะที่มีวิกฤตเศรษฐกิจที่ไม่ดีนี้ ผมก็ได้เจอกับท่านรองชนันทร คุณนายศิริวัล ท่านได้แนะนำธุรกิจ สินทรัพย์ดิจิตอล แรกๆผมก็ไม่เข้าใจ ท่านรองจึงได้ชวนผมเข้ามาฟังเนื้อหาสาระแก่นสาร ที่บริษัท Top Up Tourist ครับ บริหารโดยท่านดรสวัสดิ์ ไพศาลสวัสดิ์ และท่านพัฒนาลีไพศาลสรวัตรนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ ทุกๆท่าน โค้ชทุกๆท่านที่ผมไม่ได้เอ่ยนามนะครับ ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับที่ที่ผมได้ก้าวเข้ามาณจุดนี้ นะครับ เอ่อ พอดีผมได้เข้ามาฟังเนื้อหาสาระ เมื่อผมได้ฟังแล้วก็ มีความเข้าใจอยู่ในระดับหนึ่ง บังเอิญว่าผมเป็นนักธุรกิจ นักลงทุน ฟังแค่ครั้งเดียวผมก็ลงมือ สมัคร ในในไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับ และได้เริ่มเป็นเจ้าของรหัส สินทรัพย์ดิจิทัล ผมก็เริ่มทำงานตั้งแต่บัดนั้นมา ผมเหนื่อยล้าจากธุรกิจเดิมที่ทำอยู่ กลับกลายมาสนุกกับธุรกิจใหม่ ของบริษัท Top Up Tourist ซึ่งทำให้ผมได้มีเรี่ยวแรงต่อสู้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง อาจจะด้วยรูปแบบของบริษัท ของงานซึ่งท้าทาย พร้อมทั้งได้กำลังใจจาก upline ท่านรองและคุณนาย ทุกวันนี้ผมตื่นขึ้นมาก็ มุ่งหน้า จะ ไปหาเป้าหมาย นะครับ อาจจะสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดา เพราะมันเป็นเรื่องการของการทำงานนะครับ และชั่วโมงนี้ผมก็มาประมวลดูแล้ว ว่าไม่มีธุรกิจไหนที่จะดีกว่า Top Up Tourist อีกแล้ว ผมเริ่มตาสว่างเมื่อได้เข้ามาฟังบรรยายของโค้ช และบรรยายของท่านประธาน ยิ่งทำให้ผมเข้าใจ ลักษณะงาน มีเสน่ห์ และท้ายนี้ผมก็ขอเป็นลูกเรือพร้อมที่จะเดินทางไปกับกัปตันอย่างภาคภูมิใจ และน่าจะมีโอกาสสักวันหนึ่ง ที่ผมมีความหวังว่า จะได้เป็นกัปตันพาลูกเรือไปสู่ความสำเร็จในอนาคตอันไม่ช้านี้ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านด้วยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ คุณพี่สุพัฒน์จันทรเสนานะฮะท่านมาทำธุรกิจอยู่ที่จังหวัดสระบุรี และก็ย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่นี่นะครับ เราเคยได้ พูดคุยกันนะครับ พื้นเพมาจากอุดรธานีนั่นเองนะฮะนะข้อมูลไม่ผิดนะครับ